รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันอังคารที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 อยู่ดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันดลฤดีชัยสมบัตินะคะ สวัสดีค่ะคุณกัญญา สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณดลดี แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
มันเมื่อวานเนาะ มีข่าวใหญ่ที่เราจับตามองกัน คือเมื่อวานนี้ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.
ค่ะ
ส่วนวันนี้ประชุมคณะรัฐมนตรี ต่อกันเลย ก็รีบกระทรวงพลังงานรีบมากเลยช่วงนี้นโยบายQuick Big Win
ใช่มีหลายนโยบายที่เราต้องติดตาม
ใช่ไหม
แล้วก็เร่งดำเนินการ
ใช่ ใช่
แล้วก็เร่งมากๆเลยนะ
ใช่ แต่ดิฉันอยากแซวนิดนึงได้ว่า
<chuckles> ค่ะ
พออ่านมติกพช.แวบๆเมื่อวานเนี้ย อันนี้เป็นของกระทรวงพลังงานเหรอ ดิฉันนึกว่าโครงการของกระทรวงมหาดไทย
อืม <chuckles>
มีกัดเล็กๆ มีกัดเล็กๆนะ
ค่ะเพราะว่าหลายโครงการก็เนาะ
ใช่ ดูเหมือนมหาดไทยจะเป็นเจ้าภาพเลยอ่ะ ใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
คือมีความเป็นห่วงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดิฉันเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องโรงไฟฟ้าขยะ ที่อยู่ภายใต้ของพวกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อือฮึค่ะ
มันจะไม่ค่อยเกิดไงคุณ ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไร คือรัฐบาลชุดนี้มีระยะเวลาทำงาน4เดือน
ค่ะ อาจจะต้องช่วยกันเร่งก็ได้ <chuckles>
แล้วต้อง ใช่ แล้วก็แต่ต้องบอกนะ คือนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะให้ความสำคัญนะ
ค่ะ อ๋อ
ที่กระทรวงมหาดไทยอย่างมาก ต้องบอกอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
คือเมื่อวานเนี้ยมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ก็อนุมัติมาหลายเรื่อง แน่นอนเรื่องโครงการโซลาร์ฟาร์มชุมชน อันนี้อยากดันกันสุดๆนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรมี
อือฮึค่ะ
third party
อือฮึ
กระทรวงพลังงาน กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการคลังนะ คือแล้ววันนี้ก็เอาอันเนี้ยมาเข้าในที่ประชุมครม.ต่อ อนุมัติต่อเนื่องเลยเพื่อให้โครงการมันเดินหน้า
อือฮึ จะได้เดินหน้าได้ที
ได้เร็ว
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้เมื่อวานเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ ไม่ได้เป็นประธานในการประชุมกพช.แต่มอบหมายให้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยเป็นประธานแทนนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
ก็มีวาระสำคัญเรื่องครม.เรื่องของขออภัยค่ะเรื่องพลังงานเรื่องครม.
อืม
เรื่องพลังงานเนี่ย
7เรื่อง
หลายเรื่องมากแบบเยอะมากเลยเหมือนอั้นอะเหมือนอั้น
อา <chuckles> ค่ะ
เรื่องแรกนะคะก็เห็นชอบกรอบหลักการเบื้องต้นของการดำเนินโครงการโซลาร์ฟาร์มชุมชนนะคะก็แน่นอนหนึ่งในนโยบาย Quick Big Win ของกระทรวงพลังงาน
อือฮึค่ะ
เพื่อที่จะผลักดันโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนสร้างความมั่นคงของพลังงานในระดับท้องถิ่นช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าของประชาชนทั่วประเทศเลยแต่ว่ารูปแบบเนี่ยสำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือ รูปแบบโครงการจะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินขนาดไม่เกิน10เมกะวัตต์ต่อแห่ง
ค่ะ
ต่อแห่งนะ
ที่หนึ่งก็คือไม่เกิน10เมกะวัตต์ค่ะ
รวมกำลังการผลิตนี่คือกำลังการผลิตเป้าหมายไม่เกิน 1,500 เมกะวัตต์
อันนี้คือทั้งหมดนะอืม
รวมทั้งหมด 1,500 เมกะวัตต์แต่แต่ละที่เนี่ยจะให้ไม่เกิน10เมกะวัตต์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการกำหนดขนาดแล้วก็พื้นที่เป้าหมายในการดำเนินโครงการเนี่ยจะพิจารณาจากศักยภาพของระบบไฟฟ้า ความต้องการใช้ไฟของชุมชนความพร้อมของที่ดินในพื้นที่ซึ่ง การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่าย
อือฮึ
จะเป็นผู้รับซื้อจากโครงการในรูปแบบ Feed in Tariff หรือ FIT อัตราไม่เกิน 2.25 บาท ต่อหน่วยเป็นระยะเวลา 25 ปี
ก็เทียบเท่ากับเอกชนเลยเนาะที่แบบว่าปกติแล้วที่มีการเซ็นสัญญากัน
สัญญายาวนานมาก แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นสัญญาแบบ non firm นะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กไงมันจะไม่ firm
อือฮึ
<laughs> เข้าใจความหมายใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อาจจะผลิตบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างอา
แล้ว แล้วก็กฟผ.เนี่ยก็จะเป็นผู้จำหน่ายไฟฟ้าที่ผลิตได้ให้แก่ผู้ใช้ไฟในชุมชนเป้าหมาย ส่วนการคัดเลือกเอกชนเข้าร่วมดำเนินโครงการจะพิจารณาจากความพร้อมทั้งด้านคุณสมบัตินะและก็เทคนิคด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะอะไรล่ะเพื่อให้มั่นใจว่า
โครงการจะได้เกิดได้
สามารถที่จะพัฒนาและดำเนินงานได้
อา
จนแบบ จบ
ตลอดอายุสัญญา 25 ปีเพราะบางครั้งคือเขามาแล้วอาจจะผลิตไม่ได้ทำไม่ได้อาจจะอยู่ไม่ถึง25ปีนะเพราะว่า
ถู ก แต่ทีนี้
ระยะยาวนะ 25ปี
ใช่ มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ
ค่ะ
นอกจากขายไฟฟ้าได้แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะสิทธิในหน่วยเขาเรียกว่า Renewable Energy Certificate หรือ REC
อืมค่ะ
หรือ Carbon Credit นั่นเองมันจะได้จากการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ที่ได้ตรงเนี้ย
คาร์บอนเครดิตที่เกิดจากโครงการนี้จะเป็นกรรมสิทธิ์ของภาครัฐ
อาระบุเลยว่าเป็นของภาครัฐค่ะอืม
แต่ ภาครัฐ ของใครอ่ะ โดยใครอ่ะ
อือฮึ
กระทรวงพลังงานกระทรวงมหาดไทยหรือ
ค่ะ การไฟฟ้าเหรอ
แล้วก็จะระบุไว้ในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าอย่างชัดเจนเลยนะคะแต่นี้ประเด็นคือ
อือฮึ ค่ะ
REC เนี่ย คนที่ออก คนที่ได้รับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้รับใบอนุญาตให้สามารถออกมาตรฐานตัวนี้ได้คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.แต่คุณดูกรอบที่อนุมัติมา กรอบคือให้กฟผ.เป็นคนรับซื้อ ไม่ใช่กฟผ.นะ
อือฮึค่ะ
กฟผ.เป็นคนรับซื้อและเป็นคนขายไฟ
อือฮึค่ะ
คุณจำได้ไหมที่ที่ฉันเคยพูดเรื่อง Enhanced Single Buyer
ค่ะก่อนหน้านี้คือต้องเป็นกฟผ
ถูกไหม
เป็นผู้รับซื้อใช่ไหมอืม
ไม่ว่าเอกชนจะผลิตหรือใคร
ใช่
แต่ตอนนี้คือให้กฟผ.เลย ซึ่งกฟผ.อยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นโซลาร์ฟาร์มชุมชนเท่ากับว่ากฟผ.เป็นเจ้าภาพ
อา
ถูกไหม
ค่ะ
อ่ะ มองอย่างนี้ถูกไหมนะ เพราะฉะนั้นแต่ทีเนี้ยพอกรรมสิทธิ์อันนี้เป็นของภาครัฐ แต่ยังไม่ได้ระบุนะ ก็ เดี๋ยวไปมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ ก็กระทรวงพลังงานกระทรวงมหาดไทย และกฟผ.
ค่ะ
เห็นไหม
อา
ร่วมกันกำหนดพื้นที่ชุมชนเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับโครงการ ตลอดจนกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้
อือฮึ ค่ะ
เดี๋ยววันหลังมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันนะ วันนี้ไปเรื่องกรอบก่อนนะ เพราะว่า ในเรื่องของ มติกพช.วันนี้เมื่อวานนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ อีกเรื่องหนึ่งก็เห็นชอบหลักการร่างสัญญา
ค่ะ
Energy Wheeling Agreement หรือสั้นๆก็คือ EWA สำหรับโครงการบูรณาการด้านไฟฟ้าระหว่างสปป.ลาวไทย มาเลเซียและสิงคโปร์ระยะที่2นะคะ ก็เห็นชอบอัตราค่า Wheeling Charge ของไทยเท่ากับ 3.5879 US เซนต์ต่อหน่วย
อือฮึค่ะ
เนี่ยไอ้สองหลักข้างหลังเนี่ยตัดออกไม่ได้ไหม มาเป็นจุดเนี่ย 3.5879 เนี่ยต้อง4หน่วยทีเดียว4หลักทีเดียวเลยนะ อ่ะทางนี้เนี่ยคือสามารถปรับเพิ่มอัตรา Wheeling Charge ได้แต่ต้องไม่ก่อนวันที่ 22 มิถุนายน 2569 โดยไม่ต้องนำมาเสนอกพช.อีกครั้ง เพื่อให้การดำเนินโครงการเป็นไปอย่างต่อเนื่องมีประสิทธิภาพและรักษาผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก โดยที่ที่ประชุมมอบหมายให้กพ.เนี่ยนำเสนอสำนักงานอัยการสูงสุดตรวจพิจารณาร่าง EWA นะ โดยโครงการ เนี่ยขายไฟฟ้าระหว่างกันเนี่ย4ประเทศเนี่ย ก็มอบหมายให้กพ.เป็นผู้ลงนามใน ร่างสัญญานะคะ ในอันนี้คือตัว Wheeling Agreement นะ
อือฮึค่ะ
เพราะว่าสายส่งกผ.เป็นคนทำไงเพราะฉะนั้นกผ.ต้องเป็นคนได้นึกออกปะ นะคะ ซึ่งอันเนี้ยจำได้ไหมมันเป็นโครงการเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นทวิภาคีไตรภาคีแล้วก็ตอนนี้เป็น4ประเทศแล้วเพราะว่าขายจากแหล่งผลิตเริ่มต้นที่สปป.ลาวใช่ไหมผ่านประเทศไทยผ่านสายส่งลงไปมาเลเซียแล้วมาเลเซียไปขายต่อถึงสิงคโปร์เลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ สิงคโปร์ค่ะอืม
นะคะดังนั้นก็ต้องกำหนดอัตราค่า wheeling ก็ wheeling charge อะแล้วกันเอาง่ายๆแล้วกันสำหรับสายส่งอันนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะก็ยังเห็นชอบนะคะให้ทางกฟผ.เนี่ยดำเนินการปรับปรุงระบบส่งไฟฟ้านะคะเพื่อรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นจากกลุ่มผู้ประกอบการ
อืม
Data Center
อือฮึ
ตามนโยบายของรัฐนะ
อือฮึ
ก็ให้ใช้งบประมาณภายใต้โครงการปรับปรุงระบบส่งไฟฟ้าบริเวณภาคตะวันออก
อืม
เพื่อเสริมความมั่นคงระบบไฟฟ้า
อือฮึอันนี้ประมาณ
นะ ก็ประมาณ 3,000 ล้านบาทนะคะ
อืมอืม
ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็อนุมัติไว้แล้วเพื่อดำเนินการปรับปรุงระบบส่งไฟฟ้าให้สามารถรองรับความต้องการได้ถึง
อืม
1,750 เมกะวัตต์นะคะก็
อืม
ครอบคลุมการพัฒนาการก่อสร้างสถานีไฟฟ้าแรงสูงในพื้นที่จังหวัดระยองแล้วก็ชลบุรีด้วยนะคะ
อือฮึ
และก็นอกจากนี้เองเนี่ยยังมอบหมายให้กฟผ.เนี่ยจัดทำรายละเอียดโครงการเพิ่มเติมในระยะสั้นและก็ระยะยาว
อือฮึ
ซึ่งเป็นแผนการดำเนินงานที่ต้องเสนอครม.อนุมัติใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
วงเงินลงทุนรวม
อืม
30,500 ล้านบาทนะคะก็เป็นการเพิ่มศักยภาพแล้วก็ความมั่นคงของระบบไฟฟ้า
ค่ะ อืม
ในพื้นที่ภาคตะวันออกให้เพียงพอกับการขยายนะคะ
อืม อือฮึอือฮึ
ก็เนาะ
นะอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็เห็นชอบแนวทาง ดำเนินการสำหรับโครงการพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดิน โดยเห็นชอบให้ดำเนินการลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือว่า PPA ในอัตรารับซื้อ 2.1679 บาทต่อหน่วย เนื่องจากอัตราค่าไฟฟ้าสำหรับใช้เจรจาของโครงการพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินที่กผ.เนี่ย ได้ดำเนินการจัดทำเนี่ยโดยปรับให้สอดคล้องกับลักษณะโครงการและต้นทุนการดำเนินงานของภาคเอกชนตามมติกพช.เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2568 มีอัตรา 2.1941 บาทต่อหน่วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสูงกว่าอัตราค่าไฟฟ้าในรูปแบบ FIT ของโครงการพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินที่มีอัตรา 2.1679 บาทต่อหน่วย อันนี้จะเป็นแนวทางการดำเนินงานเช่นเดียวกับกรณีโครงการพลังงานลมที่อัตราค่าไฟฟ้าโครงการพลังงานลมที่กฟผ.ดำเนินการเนี่ย สูงกว่า อัตราค่าไฟฟ้า FIT นะโครงการพลังงานลมเหมือนกัน ก็คือปรับให้
ค่ะ
แล้วทีนี้ดิฉันก็เริ่มงงแล้วล่ะตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าของกผ.เนี่ยได้สูงกว่า
อา อืม
เราจะเอาราคากลางที่ไหนไปเจรจาขอลดราคากับเอกชนไอ้โครงการที่ค้างอยู่
อาใช่เพราะว่า
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ราคาฐานสูงแล้วนะคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะก็
อืม
นอกจากนี้นะคะที่ประชุมเนี่ยก็มีมตินะคะให้ภาคเอกชนเนี่ย พิจารณาปรับลดอัตราค่าไฟฟ้าเพิ่มเติมนะเพื่อให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน
ค่ะ อือฮึ
ได้ไหมอะ <chuckles> และลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในภาพรวมนะคะ
ลองดู อืม
แล้วก็มอบหมายให้ทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.เนี่ย พิจารณาปรับปรุงกรอบระยะเวลาการลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าและขยายกำหนดวันเริ่มจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์นะคะซึ่งได้รับผลกระทบจากการชะลอการลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าตามมติกพช.เดิมเมื่อวันที่
อืม
25 ธันวาคมปี 2567 นะคะก็ไปดูให้เหมาะสมกับสถานการณ์แล้วก็แต่ละโครงการด้วยแต่ว่าการขยายครั้งนี้ต้องไม่เกินปี
อืม อ๋อ อืม
2573
อืม
นะคะก็ไปดูรายโครงการไป
ก็คือคุณจำได้ไหม มติคบช.นู้นเมื่อปลายปีที่แล้วอะที่บอกว่าให้ชะลอแล้วก็ไปเจรจา
ค่ะ
อันนี้ก็คือบอกว่า
ไปคุยเพิ่ม
ไปคุยให้จบอะคือทีเนี้ย
ค่ะ
มันของเดิมมันมีกำหนดการ SCOD อยู่
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องขยายไปก่อนเพราะว่าเรายังไม่ตกลงกับใครเลยเพราะเราไปเจรจาให้เขาลดราคา
ยังตกลงไม่ได้ อันนี้ขอลดอีกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นของเดิม
ค่ะ
เป็นของเดิมแต่เป็นเรื่องของการขยาย SCOD สำหรับโครงการที่จะถูกเจรจาให้ลดค่าไฟฟ้าอะไรเงี้ย ก็คือให้ลดให้ได้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะคุยกันจบอ่ะ
อืม
มันจะ SCOD ไม่ทันไง
อือฮึ
อันนั้นก็ต้องขยายระยะเวลา SCOD ออกไปนะคะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง
ก็
เห็นชอบแนวทางการปรับปรุงกำหนดวันเริ่มจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์หรือว่า SCOD และแผนการดำเนินงานของโรงไฟฟ้าตามแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศพ.ศ. พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 1 นะคะเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์พลังงานและความต้องการใช้พลังงานของประเทศในปัจจุบันนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าฉบับใหม่นะ
PDP 2024 ร่างแผนเนาะยังอยู่ระหว่างจัดทำ
เดิมนะ เดิมเป็น PDP 2024 อยู่นะ
ค่ะ แล้วก็ยังไม่เสร็จ
ใช่ ใช่ก็เลยเห็นควรให้ใช้แผนเดิมไปก่อนแผนที่ใช้ปัจจุบันเนี้ย
อา ค่ะ
นะคะเป็นกรอบการดำเนินงานแล้วก็ปรับปรุงกำหนด SCOD แล้วก็แผนการดำเนินงานของโรงไฟฟ้าในช่วงปี 2568 ถึง 2573 ให้เหมาะสมกับสถานการณ์โดยเน้นรักษาความมั่นคงของระบบไฟฟ้าป้องกันกำลังการผลิตเกินจำเป็นและลดภาระค่าไฟฟ้าของประชาชนในระยะยาวนะ
ค่ะ
โดยครอบคลุมนะ
อืม
ดิฉันว่าแล้วจะต้องมาโรงไฟฟ้า1โรงไฟฟ้ากผ.โดนก่อนเพราะง่ายสุด
อันนี้ ของรัฐ
ที่ยังไม่ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
2เลยโรงไฟฟ้ากฟผ.ที่ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้วก็โดนเหมือนกัน
แต่ว่ายังไม่ได้ COD
แต่ยังไม่ COD นะและ3มาละโรงไฟฟ้าที่ยังไม่ระบุผู้พัฒนาโครงการ
อันนี้ก็พอรับได้
พอรับได้เพราะยังไม่รู้ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่รู้ใช่ค่ะ
แล้วก็4คือโรงไฟฟ้า IPP ที่มีสัญญาแล้วแต่ยังไม่ COD
อืม
มันมีโรงไหนด้วยเหรอ
ค่ะ
IPP ที่ยังไม่เดินนะคุณ เฮ้ยดิฉันนึกภาพไม่ออกนะ
ยัง เนาะ
แสดงว่านี้จะต้องไปลงเปิดใหม่
เตรียม
ใช่ไหมเตรียมเปิด
<chuckles> ค่ะ
IPP ลงใหม่
ใช่
แล้วก็5คือการรับซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศ และ การรับซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศ คงอ้อย อันนี้ต้องปรับใหม่เลยแสดงว่ามีไฟฟ้าที่จะเข้าระบบอีกหลายโครงการเลยจากสปป.ลาวไงคุณ
อืมค่ะ
โอ้โหเอ๊ะจะกระทบเอกชนรายไหนไหมเนาะ <laughs> ที่ยังไม่ COD อ่ะถูกป่ะ มีสิทธิ์นะเนี่ย
ค่ะก็ยังมีอีกนะคะยังไม่จบนะคะกพช.เนี่ยก็ยังเห็นชอบนะคะแนวทางหลักเกณฑ์เงื่อนไขและลำดับความสำคัญของการใช้จ่ายเงินกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานประจำปีงบประมาณ
ไม่รู้ละ
2569 จนถึงปี 2571 ต่อเนื่องยาวๆเลยนะ
3 ปีเลยนะ 3ปีเลยนะ
ใช่เอาเงินเนี้ยมาสนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายด้านพลังงานของประเทศและก็เพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานในทุกภาคส่วนนะคะ
อืม อืม
ตามที่คณะกรรมการกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานได้กำหนดกรอบการใช้จ่ายรวม 15,000 ล้านบาทนะคะ
อืม
โดยเขาบอกว่าจะเน้นในเรื่องของโครงการด้านการอนุรักษ์พลังงาน
อืม
การพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก
ค่ะ อืม
การวิจัยนวัตกรรม
อืม
การสาธิตนำร่องการพัฒนาบุคลากร
อืม ค่ะ
และการสื่อสารประชาสัมพันธ์
แต่อันนี้ต้องเป็นผ่านหน่วยงานรัฐนะเอกชนทั่วไปใช้ไม่ได้นะ
<chuckles> แหมนะ
อืม
ก็แบ่งเป็นนะคะ ปีงบประมาณ 2569 เนี่ย 9,000 ล้านบาท 1 ปีนี่แบบ
อืม
9,000 ล้านเลยนะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปี 2570 นะคะ แล้วก็ปี 2571 เนี่ย อีกปีละ 3,000 ล้านบาทนะ ก็ในวงเงิน
อืม
9,000 ล้านบาทนะคะก็
อืม
รวมถึงโครงการโซลาร์ฟาร์มชุมชนด้วยขนาดไม่เกิน 10 เมกะวัตต์
อืม
แล้วก็โครงการโซลาร์สูบน้ำเนี่ย
อืม
นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการสานต่อโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีเป้าหมายในการกระจายระบบพลังงานแสงอาทิตย์
อืม อืม
ไปใช้ในระบบชลประทาน แล้วก็ประปาหมู่บ้านทั่วประเทศด้วยนะคะ
อืม อืมอืม ค่ะ เออ งบประมาณปี 2568 ยังไม่ออกเลยคุณ คือยังไม่จัดจ้างเลยมาและ 2569 ถึง 2570 รีบจริงๆนะคะรัฐบาลชุดนี้
มีเวลาน้อยต้องรีบใช้
แล้วก็ แต่เดี๋ยวดิฉันแค่งงเนาะว่าแบบ ตั้งไว้อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดสมัยหน้านี้ไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้
ก็
<laughs> ต้องปรับใหม่ไหม
ยกเลิกได้ไหมได้เนาะ
ได้เป็นมติกพช.
ค่ะ
ได้เพราะว่าปีงบประมาณ 2568 ยังไม่ได้เบิกจ่ายยังไม่ได้คัดเลือกโครงการเลยคุณยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยถ้าปี 2569 มานี่มันจะไปเบิกได้ยังไงอ่ะ มันซ้ำซ้อนกันไม่ได้นะคะ
ค่ะ
โอเคไม่เป็นไรก็ว่าไปก่อนแล้วก็เรื่องสุดท้าย
อืม
เห็นชอบทบทวนและปรับปรุงคณะกรรมการภายใต้กพช.เพื่อให้การบริหารจัดการ ด้านพลังงานของประเทศเนี่ยมีความคล่องตัวบูรณาการและก็สอดคล้องกับสถานการณ์พลังงานในปัจจุบัน
ค่ะ
โดยเห็นชอบให้ยกเลิกคณะกรรมการภายใต้กพช. 3 คณะนะ
อือฮึค่ะ
ก็จะมีคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติมไม่เอาละอันเนี้ยยกไปเลย
ยกเลิก
แล้วก็คณะกรรมการพยากรณ์และจัดทำแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศและคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานนะคะ
แต่ว่า
ก็
<chuckles> อันนั้นยกเลิกแล้วก็ตั้งใหม่
ตั้งใหม่ ก็เห็นชอบให้จัดตั้งคณะกรรมการใช่ชุดใหม่และเห็นชอบแต่งตั้งคณะกรรมการพยากรณ์และจัดทำแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศใหม่นะ
กบง.ชุดใหม่ ค่ะ
โดยให้แต่งตั้งเป็นคณะอนุกรรมการภายใต้กบง.
อา
และมอบหมายให้กบง.พิจารณาองค์ประกอบและหน้าที่ของคณะอนุกรรมการ เพื่อดำเนินการจัดทำแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศให้มีความเหมาะสมต่อไป
ค่ะ อะ
นะ ก็ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า มาแกะกันมีหลายเรื่องที่ฉันติดอยู่ในใจมากๆเลย
อือฮึ
แล้วก็ที่เมื่อกี้โปรยหัวไว้ว่าสรุป โซลาร์ฟาร์มชุมชนนี่คือมหาดไทยเป็นเจ้าภาพใช่หรือไม่อันนี้เป็น question mark อยู่ในหัวดิฉันตัวเบ้อเร่อเลย ดิฉันขอไปหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวจะแกะตรงนี้ออกมา แล้วจะเอามาดูจริงๆว่าใครได้ประโยชน์แล้วลงชุมชนจริงๆลงยังไง เพราะว่า คำว่าชุมชนไม่เกิน10เมกะวัตต์แต่อยู่ในพื้นที่ที่มีสายส่ง มันก็จะไม่ใช่ชุมชนห่างไกลไงคุณ
อือฮึค่ะ
มันก็ต้องอยู่ในแนวสายส่ง
ที่มีสายส่งใกล้ๆสายส่งเนาะ
ซึ่งจริงๆ
ก็คืออยู่ในเมืองหน่อยแหละ <chuckles>
ชุมชนนั้นน่ะมันก็เจริญแล้วไง
อยู่ในเมืองหน่อยแหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้ไม่เหมาะสำหรับชุมชนที่อยู่ห่างไกล ถูกไหม
ค่ะ
มันจะเป็นโซนนิ่งไง เดี๋ยวดิฉันขอหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเอามาแกะหน่อยเพราะบอกจริงติดตรงคำว่ากระทรวงมหาดไทยกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจริงๆเนาะเพราะว่าเคยคุยเรื่อง Enhanced Single Buyer ไปแล้วเนาะที่กฟผ.เป็นเจ้าภาพเป็นหลักอยู่นะคะ
ค่ะ
เรากำลังจะเปิดเสรีในเรื่องไฟฟ้าหรือเปล่าอนาคตเปิดแน่นอนแต่ว่าทำยังไง อยากเห็นภาพมากเลยตอนนี้เราก็โบกเวกโวยวายกันเรื่องเอกชนได้ผลิตไฟฟ้า เยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้การไฟฟ้าที่เป็นขนมชั้นที่คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเคยบอกว่าทำไมต้องมีการไฟฟ้าหลายอันทำไมต้องมีคนนู้นคนนี้มาผลิตไฟฟ้า มันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาแกะกันสัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานนะคะที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เสียดายเนาะเวลาน้อยแต่ว่าเรื่องพลังงานของเราเนี่ยโอ้โหมีเยอะเลยนะคะก็ต้องติดตามกันนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางของเรานะคะเว็บไซต์นะคะ
ใช่ เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อ
thainews-online.com นะคะเว็บไซต์ energytimeonline.com นะคะหรือว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียนะ
ค่ะ
ทั้ง Facebook Fanpage ค่ะ YouTube Channel Instagram
Instagram Podcast TikTok แล้วก็ X ด้วยนะคะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Podcast TikTok นะคะแล้วก็ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า